อ่ะ ก็วันนี้นะคะก็เราเริ่มที่ใบกิจกรรม สี่จุดห้า เลยแล้วกันเนาะ เรื่องของเสถียรภาพของวัตถุ คือจริงๆอ่ะ ตอนนี้พวกเราเห็นหน้าครูไปด้วย แล้วก็เห็นจอ iPad ครูไปด้วยใช่ปะ
ใช่ครับ
ครู
เห็นใช่ไหมอ่ะ ฉะนั้น เดี๋ยวตอนนี้นะจ๊ะ <coughs> หน้าจอครูก็ อ่ะ อันนี้ยกขวดน้ำมาให้ดูเห็นเปล่า คือใบกิจกรรมเนี้ย
เห็น
สี่จุดห้า เขาจะพูดถึงการล้มของวัตถุ เคยรู้จักตุ๊กตาล้มลุกป่ะ เกือบไปแล้ว
รู้จักครับ
ฝาขวดน้ำไม่ได้ปิด อึ๊บ อ่ะ รู้จักตุ๊กตาล้มลุก แล้วทำไมตุ๊กตาล้มลุกผลักแล้วมันไม่ล้มอ่ะ เคยเล่นตุ๊กตาล้มลุกไหม
อ่านด้วย เคยเคย
เวลาเราผลักแล้วมันก็เด้งกลับมา เด้งกลับมาตลอดอย่างนี้ถูกปะอย่างเงี้ย สมมติผลักไปปุ๊บก็เด้งกลับ
ถูกครับ
เด้งกลับ มันไม่ล้ม แล้วสังเกตไหมลักษณะของตุ๊กตาล้มลุกมันเป็นยังไง
วงลี
มันเป็นรีเป็นรูปไข่เลยเหรอ
ฐานจะแบนหน่อย
ฐานจะแบนๆบานๆใช่ไหม
มนมน ใช่ครับ
เออ ทีนี้ลักษณะแรกเลยของตุ๊กตาล้มลุกก็คือฐานแม่งจะแบนๆบานๆ เพราะว่าพอฐานมันกว้างอ่ะ มันก็จะทำให้เสถียรภาพของวัตถุดีขึ้น เช่นกิจกรรมวันนี้ก็คือจริงๆตอนแรกอะถ้าเราเจอกันที่โรงเรียนอ่ะ เราก็จะให้เอาขวดน้ำเนี่ยมาลองผลักดูตามในชีตเราอ่ะ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือให้ลองเอานิ้วผลักขวดน้ำใช่ป่ะ ในการในขวดน้ำที่วางตัวลักษณะอันแรกเลยคือวางแบบเนี้ยปกติ มันเห็นขวดน้ำครูชัดทั้งขวดไหมเนี่ย ในกล้อง เห็นปะ
เห็นครับเห็นครับ
อ่ะ ก็คือเราเอาขวดน้ำเนี่ยตั้งปกติถูกไหม แล้วเราก็ลองผลักดู ซึ่งมันก็จะพบว่าถ้าเราผลักเอียงออกไปไม่มากอ่ะ มันก็จะเป็นยังไง เด้งกลับสู่แนวตรงเหมือนเดิม ถูกปะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นเอาฝาขวดน้ำคว่ำลงบนโต๊ะ เนี่ย เปลี่ยนเป็นลักษณะแบบเนี้ย ในนี้ขวดของคุณมีน้ำอยู่นิดเดียวเอง โอเคไหม เราเปลี่ยนเป็นเอาฝาขวดตั้งแทน ซึ่งฝาขวดเนี่ยมันเป็นยังไง เล็กกว่าฐานถูกปะ อ่ะ
ถูกครับ
ทีนี้พอมันเล็กกว่าฐานแสดงว่ามันจะต้องล้มง่ายกว่าหรือว่าล้มได้ยากกว่าเมื่อกี้
ล้มง่ายกว่าครับ
ง่ายกว่า
ใช่ป่ะ อันนี้คือผลักนิดเดียวปุ๊บขวดน้ำล้มแล้วอะ แต่ถ้าเกิดเราตั้งแบบเนี้ย เราผลักไปด้วยมุมที่เท่ากันอะ มันยังเด้งกลับมาสู่แนวตรงปกติได้ โอเคไหมคะ ฉะนั้นข้อสังเกตก็คือประเด็นแรกของกิจกรรมเนี้ยที่ครู
ครับ
ครูตองให้ทำมันเนี้ยก็คือเพื่อที่จะศึกษาฐาน ฐานของมันนะคะว่าถ้าเกิดวัตถุที่มันยิ่งมีฐานกว้างหรือฐานมันใหญ่อะมันจะทำให้วัตถุนั้นมีเสถียรภาพมากขึ้น คำว่าเสถียรภาพในฟิสิกส์เรื่องนี้คือการตั้งอยู่ได้ การล้มหรือไม่ล้ม คือตั้งตัวอยู่ในแนวสมดุลได้ ถ้ามันไม่เสถียรภาพแสดงว่ามันก็จะต้องล้ม หรือไม่ก็แบบว่ากลิ้ง หรือว่าไม่ได้ตั้งตัวอยู่ในแนวตรงหรือสมดุลแบบนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ ฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวทดสอบให้เรามองภาพง่ายๆเลยว่าเฮ้ย ถ้าฐานแม่งกว้างอ่ะ มันจะทำให้วัตถุมีเสถียรภาพที่ดี โอเคไหม ฉะนั้นผลการทดลองเวลาเขาให้เขียนอภิปรายถูกไหม คำว่าอภิปรายก็คือเราต้องอธิบายว่าเราลองผลักขวดน้ำตอนที่มันตั้งอยู่แบบปกติเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น พอเราผลักไปปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้น
เด้งกลับมาที่เดิม
เออ ถ้าเราผลักแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะ มันจะเด้งกลับมาที่เดิมเสมอไปไหมอะ ถ้าครูผลักไปขนาดเนี้ย
ไม่ครับ
เราคิดว่ามันยังจะกลับมาที่เดิมได้ไหม
ไม่ครับ
มันก็ล้มแล้วถูกปะ เห็นไหม ใช่ปะ ฉะนั้นการผลักของมัน มันก็ต้องมีขอบเขตของมัน ก็คือถ้าเกิดว่าเราออกแรงผลักขวดน้ำให้เอนไปไม่มาก ก็คือผลักมัน มันไม่ได้ผลักไปแบบเอนได้เยอะขนาดนั้นอะ ไม่มากในที่นี้หมายความว่าจุด ซี จี จุด ซี จี ก็คือ center of gravity ก็คือจุดที่แรงโน้มถ่วงมันกระทำอะ ตั้งอยู่ในแนวตรง ถูกไหม ถ้าเราผลักไปปุ๊บ มันเอนไปไม่ถึงไม่เลยจุด ซี จี เนี่ย มันก็จะไม่ล้ม เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอ จริงๆวันเนี้ย ถ้าเราเจอที่โรงเรียนเราจะแบบให้ทุกคนเอากล่องนมมา เป็นกล่องนมอันนึงที่มีความสูง เคยเห็นกล่องนมแบบ กล่องแลตตาซอยสีฟ้าที่เป็นกล่องกระดาษยาวๆ กับกล่องที่มันเตี้ยๆแค่เนี้ย สองอันมาเทียบกัน โอเคไหม ซึ่งกล่องนั้นอะ สองอันนั้นอะมันจะมีฐานเท่ากันแต่ความสูงไม่เท่า เราจะให้มาทดลอง ยังไม่เลยออกจากฐานขวด อ่ะ ขวดน้ำจะ กลับมา ตั้งตรง ได้เหมือนเดิม อันนี้ในกรณีที่เราวางฐานขวดปกติถูกปะ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่สองก็คือคว่ำฝาขวดลงบนโต๊ะ ซึ่งฝาขวดเนี่ยมันเป็นวงกลมที่มีพื้นที่น้อยกว่าก้น ใช่ไหมคะ ทีนี้พอฐานมันเล็กอะ่ะ มันก็จะทำให้เวลาเราเอียงไปเล็กน้อยเนี่ย เอียงไปแค่นิดเดียวอะ่ะ จุด ซี จี อ่ะ มันก็จะเลยออกจากฐานขวดไปแล้ว จุด ซี จี คือเงื่อนไขของการล้มไม่ล้มเนี่ย ก็คืออยู่ที่จุด ซี จี เลยว่ามันจะเลยออกจากฐานขวดหรือเปล่า นะจ๊ะ เราผลักขวดน้ำ ผลักนิดเดียวอ่ะ จุด ซี จี มันก็เลยออกจากฐานขวดละ อ่ะใช้คำว่าเลยออกจากฝาดีกว่า ขวดน้ำก็จะล้ม ทีนี้ รู้เลยว่าหลายคนอาจจะงงว่าอะไรคือจุด ซี จี เลยฐานไม่เลยฐาน อันนี้จะเสร็จยัง เดี๋ยวจะเปิดคลิปวิดีโอหนึ่งให้ดู
เสร็จแล้วครับ
ยังครู
เอา เอา เปิดผิดอัน
เสร็จแล้วครู
มีใครยังไม่เสร็จเปล่า มีใครยังไม่จดไหม อ่ะ ครูไม่รู้ว่ามันได้ยินเสียงหรือเปล่า น่าจะไม่ได้ยินหรอกมั้ง อันนี้แหละอ่ะ ครูยกตัวอย่างตัวนี้นะในคลิปเนี้ย คือว่า ลักษณะของกล่องใบเนี้ย ถ้าเราเห็น เห็นป่ะ ลักษณะของกล่องใบเนี้ย เขาขีดเส้นทะแยงมุมของกล่องสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่งกล่องสี่เหลี่ยมนี้มันมีมวลที่สมมาตรนะคะ พอเขาขีดเส้นทะแยงมุมปุ๊บ จุด ซี จี อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนตรงนี้ให้ดูนะ ก็คือว่า ไอ้จุดที่เขาปักหมุดตรงนี้ไว้ ทุกคนเห็นป่ะ แล้วเขาห้อย เชือกลงมา แล้วก็มีลูกตุ้มเนี่ย ลูกดิ่งเนี่ย ผูกเอาไว้ ซึ่งไอ้ลูกดิ่งที่ผูกเอาไว้ตรงเนี้ย มันมีมวล ฉะนั้น เอ็ม จี มันก็ดิ่งลงตรงกลางนี้ถูกปะ แสดงว่าไอ้จุดตรงกลางเนี้ยมันคือ จุด ซี จี อันนี้นะคะ คือจุด ซี จี ก็คือ Center of Gravity ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมที่แรงโน้มถ่วงมันกระทำต่อกล่องใบนี้อยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดเขาโยกกล่องหรือว่าเอียงกล่อง สังเกตนะเวลาเขาเอียงไปปุ๊บ ไอเชือกเส้นเนี้ยมันก็จะเอียงตามกล่องไปด้วย โอเคไหมคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเอียงไปโดยที่มันไม่เลยฐาน ไม่เลยฐาน ฐานอยู่ตรงไหน ฐานก็คือตรงนี้ โอเคป่ะ อันนี้คือพื้นที่ฐานกล่อง ความกว้างของพื้นที่ฐานกล่อง ถ้าเกิดเขาเอียงในมุมที่ไอเชือกดิ่งตรงกลางเนี้ยค่ะ เชือกลูกดิ่งตรงกลางเนี้ย มันยังเอียงไปไม่หลุดออกจากฐาน ยังไงซะกล่องใบเนี้ยก็จะไม่ล้ม แต่ถ้าเกิดเขาเอียงจนไอ้ลูกดิ่งตัวเนี้ยมันหลุดออกจากฐานไป นะคะ มันก็จะล้มทันที อ่ะ ทีนี้ไปดูคลิปนะ อ่ะ เขาเขาก็จะเริ่มเอียงแล้วเห็นปะ อ่ะ พอเอียงปุ๊บหนูจะเห็นว่า คือ เอ็ม จี อ่ะ ครูตองบอกแล้วว่ามวล เอ็ม จี เนี่ย มัน เอ็ม จี คือน้ำหนักถูกไหมคะ มันจะดิ่งลงสู่จุดศูนย์กลางโลกเสมอ ฉะนั้นมันจะมีทิศดิ่งลงสู่จุดศูนย์กลางโลกก็คือวางตัวในแกน y เสมอ เวลาหนูเอียง ไอตัวลูกดิ่งสีเขียวเนี่ย มันก็ยังวางตัวในแกน y เหมือนเดิม นะคะ มันก็จะเหมือนว่าไอตัวเส้นลูกดิ่งเนี่ยมันก็จะเอียงออกไปด้วย เห็นปะ อันเนี้ย คือยังไงกล่องมันก็ยังเอนกลับมาตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเขาวางอยู่ในแนวเส้นทะแยงมุมตรงนี้พอดี อ่ะ ในแนวเส้นทะแยงมุมตรงนี้พอดี ก็คือว่า มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม เนี่ย เห็นเส้นสีน้ำเงินที่ครูขีดไหม ตรงนี้ก็คือแนว เอ็ม จี มันจะลงตรงมุมกล่องพอดีลูก ลงตรงมุมกล่องพอดี เพราะฉะนั้นแนว ซี จี ของเราเนี่ย ถ้ามันอยู่พอดีมุมกล่อง มันก็อาจจะทำให้เราบอกได้ยากว่า เฮ้ย มันจะล้ม มันจะล้มลงมาทางด้านขวาไหม หรือว่ามันจะพลิกตัวกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็อาจจะคาดเดายากขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่ แต่ถ้าเกิดเราเอียงจนจุด ซี จี เนี่ย มันเลยฐานออกมา ตรงเนี้ยเห็นว่ามันหลุดออกจากฐานแล้ว ฐานก็คือตรงนี้ ถ้ามันเอียงจนหลุดออกจากฐานมาอย่างเงี้ย ยังไงซะวัตถุก็ล้มลงมาที่พื้นแน่นอน โอเคไหมคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อนะ คือถ้าสงสัยถามคุณนะ อันนี้ อ่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเห็นปะ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เขาเอียงจนแนว ซี จี เห็นไหมลูก ว่า <coughs> มันหลุดออกจากฐานเราแล้ว เมื่อไหร่ที่มันหลุดออกจากฐานวัตถุเนี่ย แสดงว่าวัตถุมันจะต้องล้ม ล้มแน่ๆ มันจะไม่สามารถพลิกตัวกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมได้ โอเคปะคะ อันเนี้ยก็คือเรียกว่าแนว ซี จี มันหลุดออกจากฐานวัตถุไปแล้ว เมื่อกี้ที่ครูอธิบายเรื่องขวดอะ เห็นหน้าครูใช่ปะ เห็นขวดปะ
เห็นครับ
อ่ะ เมื่อกี้ครูอธิบายเรื่องขวดก็คือถ้าเราตั้งด้วยฐานของขวดปกติเนี่ยมันกว้างใช่ไหมคะ ความกว้างของฐานมันจะทำให้มุมตรงเนี้ยมันเอียงไปได้เยอะ เพราะว่าฐานมันกว้าง แนว เอ็ม จี เนี่ยมันก็จะหลุดออกจากฐานได้ยากกว่า แต่ถ้าสมมติว่าเราพลิกเป็นฝาขวดกลมๆเล็กๆ คือฐานมันแคบมากอะ แล้วเอียงเล็กน้อย แนว เอ็ม จี ตรงนี้มันก็หลุดจากฐานไปแล้ว พอมันหลุดจากฐานไปแล้ว มันก็ไม่สามารถจะคงตัวเอียงกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมได้ วัตถุก็จะล้มลงไป การล้มของวัตถุก็แสดงว่าวัตถุมันไม่มีเสถียรภาพแล้ว โอเคไหมคะ อันนี้บันทึกไว้ อ่ะหนูดูต่อก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ย ก็ล้มแน่นอน เห็นป่ะ นะ อ่ะ <coughs> ทีนี้นอกจากเรื่องของฐาน ตอนนี้ก็คือเราพูดด้วยเรื่องของพื้นที่ฐานถูกปะ ปัจจัยที่หนึ่งเลยที่เรากำลังศึกษาก็คือพื้นที่ของฐานวัตถุ ตอนนี้เราสรุปได้แล้วเป็นประเด็นแรกเลยก็คือ ถ้าเกิดวัตถุมีฐานกว้างเมื่อไหร่ วัตถุก็จะมีเสถียรภาพที่ดีกว่าวัตถุที่มีฐานเล็กๆ แคบๆ บางๆ อะไรแบบเนี้ย แหลมๆ ยิ่งปลายแหลมมันยิ่งตั้งอยู่ไม่ได้เลยถูกปะ วัตถุที่มันเป็นปลายแหลม ฉะนั้นมันต้องมีพื้นที่ที่มันกว้างสักเล็กน้อย มันก็ทำให้วัตถุเนี่ยวางตัวอยู่ได้ดีนะคะ ก็คือเราก็จะเรียกว่าวัตถุมันมีเสถียรภาพ Stability ก็คือแบบมันตั้งตัวอยู่ได้ การที่มันวัตถุจะมีเสถียรภาพมากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับการวางตัวด้วยนะคะ พื้นที่ฐานด้วย การวางตัวด้วย ถ้าเราวางวัตถุ อุ้ย ถ้าเราวางขวดนอนอย่างเงี้ย มันก็เสถียรภาพยากอยู่แล้วถูกปะ มันก็กิ้งอะ อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้รักษาเสถียรภาพ โอเคเนาะ อ่ะ ปัจจัยแรกผ่านนะ มีใครงงไหม เคลียร์เรื่องของตัว ซี จี ที่มันเลยฐานไม่เลยฐานอย่างนี้นะนะ ดูจากคลิปเมื่อกี้ก็จะชัดเจนอยู่ ครูไปต่อนะ อ่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ กิจกรรมที่สองก็คือเขาให้หนูเอานิ้วออกแรงผลักกล่องที่มีฐานเป็นยังไงกัน มีฐานกว้างเท่ากันน่ะ ขนาดพื้นที่ฐานใกล้เคียงกัน แต่ความสูงแตกต่างกัน โอเคไหมคะ เมื่อกี้กิจกรรมที่หนึ่งเราใช้ขวดอันเดิม ความสูงเท่าเดิม แต่เราพลิกตูดกับปลาย เพื่อที่จะเปรียบเทียบพื้นที่ฐาน โอเคไหม ถ้าพื้นที่ฐานกว้างจะทำให้มีเสถียรภาพดี ถ้าพื้นที่ฐานน้อยก็จะมีเสถียรภาพที่น้อยนะคะ ทีนี้แล้วถ้าพื้นที่ฐานมันเท่ากัน แต่ความสูงแตกต่างกัน มันจะเป็นอย่างไร อันนี้ดูจากคลิปง่ายมาก เดี๋ยวครูขอไปเร็ว อ่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าเขาจะมีกล่องอยู่สองใบที่มีพื้นที่ฐานเท่ากัน อ่ะ อันนี้คือเขาวัดพื้นที่ฐานอยู่ว่า เอ้ย ฐานมันเท่ากันนะ แต่ความสูงมันต่างกันครึ่งครึ่งเลยนะคะ ต่างกันแบบสองเท่า อันนึงเตี้ย อันนึงสูง อ่ะ ทีนี้ เด็กๆสังเกตตรงนี้ไหมคะ มีหมุด แล้วก็มีเชือกห้อย เห็นป่ะ มีหมุดแล้วก็มีเชือกห้อยในแนวดิ่ง แล้วเชือกนั้นน่ะเขาผูก คลิป หรือลวดเสียบกระดาษเอาไว้ใช่ไหม อ่า เนี่ยก็คือมันผูกมวลเล็กๆไว้เพื่อให้มวลเป็นแนว เอ็ม จี ถ้าเราได้แนว เอ็ม จี ปุ๊บ จุดตรงกลางนี้ก็คือจุด ซี จี ถูกไหมคะ เราก็จะได้จุด ซี จี คอนเซปต์เดิมนะคะ เมื่อกี้ก็คือถ้าเราเอียงวัตถุไปโดยที่ทำให้แนว ซี จี ของเรา แนว ซี จี ก็คือเส้นสีแดงที่ครูขีดเนี่ย มันยังไม่เลยออกจากฐานวัตถุ ยังไงวัตถุก็จะต้องเอียงกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม ถูกปะ ยังไงวัตถุจะยังคงเสถียรภาพเหมือนเดิม มันก็จะพลิกตัวกลับมาตั้งเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะเอียงไปโดยที่ไม่เลยฐานนะ ต้องห้ามเลยฐานเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเขาทำการทดลองสิ เขาเริ่มเอียงทีละสองเซน เนี่ยมุมตรงเนี้ย เขาไม้บรรทัดวัดมุมที่ยกขึ้นมาเห็นปะ เอียงสองเซนอะทั้งสองกล่องกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม เขาก็จะเพิ่มขึ้นทีนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นสี่เซนแล้วนะ เมื่อกี้เอียงสองอันนี้เอียงสี่ ก็กลับมาเหมือนเดิม ใช่ป่ะ สังเกตที่มันกลับมาเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะไอ้แนวเชือก แนว เอ็ม จี แนว ซี จี เนี่ยมันยังไม่หลุดออกจากฐานเลย เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูตองจะหยุดภาพนี้ไว้ก่อนปึ๊บ ทุกคนมาดูตอนนี้ ทุกคนมาดูตอนนี้แล้ว แล้วครูถามว่า กล่องใบที่หนึ่งกับกล่องใบที่สองกล่องใบไหนล้มคะ ครั้งนี้
หนึ่งครับ
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
เพราะอะไรมันถึงล้มอ่ะ
เลยฐานแล้ว
เออ แต่ถ้าเราได้ยินเสียงของคนที่เขาทำคลิปเนี้ย เขายกขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะเป็นระยะ ประมาณกี่เซนวะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ประมาณหกเซน หกเซนเท่ากันนะ ใช่ป่ะเมื่อกี้ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเขาวัด เขาจะใช้ไม้บรรทัดวัดเนี่ยตรงเนี้ยมันเปิดขึ้นมาหกเซนเท่ากัน หกเซนเท่ากันแต่กล่องที่หนึ่งแนว เอ็ม จี หรือแนว ซี จี เนี่ย มันเลยฐานแล้วอะถูกปะ ใช่ไหม คือเอียงด้วยมุมเท่ากันล่ะพูดง่ายๆตรงเนี้ยก็จะเป็นมุมเซตาที่เท่ากัน ถูกไหมคะมุมมันเท่ากันแต่กล่องที่มีความสูงมากกว่ามันหลุดออกจากฐานเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมแสดงว่าเราสามารถสรุปได้เลยว่าอะไรลูกวัตถุที่มีที่มันยิ่งมีความสูงมากเท่าไหร่อ่ะเสถียรภาพมันจะยิ่งเป็นยังไงลูก มากหรือน้อย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มาก
มากหรือน้อยยิ่งสูง
น้อย
น้อยโอเคไหมคะสังเกตจากอะไรเนี่ยเราพลิกเขาขึ้นมาด้วยระยะที่เท่ากันหกเซน ด้วยมุมหกเซนก็ต้องทำให้มุมตรงนี้มันเท่ากันอยู่แล้วถูกไหม คือเราเอียงด้วยมุมที่เท่ากันน่ะพูดง่ายๆลูกแต่กล่องที่มีความสูงมากกว่ามันกำลังจะล้มแล้วถูกเปล่า อันเนี้ยมันล้มแน่นอนเพราะว่าอะไรคะ มันเลยออกจากฐานกล่องแล้วถูกไหม เนี่ย ตรงเนี้ยคือฐานกล่องใช่ปะ มันเลย แนว เอ็ม จี หรือแนว ซี จี ตรงนี้มันเลยฐานไปแล้ว ฉะนั้นกล่องที่หนึ่งล้มแน่นอน แต่กล่องที่สองล้มไหม กล่องที่สองมันจะเหวี่ยงตัวกลับมาเหมือนเดิมถูกปะ กล่องที่สองเนี่ยจะยังไม่ล้ม เพราะว่าอะไรจ๊ะ แนว ซี จี มันเลยฐานยัง
ยังครับ
ยังถูกไหมคะ ถ้ามันยังไม่เลยฐานยังไงซะมันก็จะไม่ล้ม ถ้าเราเปรียบเทียบกันอย่างนี้ แสดงว่ากล่องที่มีความสูงมากกว่า มันทำให้แนว ซี จี มันเลยฐานได้ง่ายกว่า ใช่ป่ะ ถ้าเกิดยิ่งสูงตรงเนี้ย ระยะตรงเนี้ย ความสูงของกล่องตรงเนี้ย ถ้ามันยิ่งสูง มันก็จะยิ่งเป็นไง ตรงเนี้ย ถ้าเทียบความสูงเส้นสีดำกัน กูให้ตรงนี้เป็น H ใหญ่ ตรงนี้เป็น H เล็ก เพราะว่าเตี้ยกว่า ถูกปะ อันที่มีความสูงเนี่ย H ใหญ่เนี่ย มันสูงกว่า H เล็ก ฉะนั้นแสดงว่าถ้าวัตถุยิ่งสูงยิ่งเป็นยังไงอะ อีเส้นดำนี้มาไงวะนะ อ่ะ ความสูงนี้คือ H ใหญ่ อันนี้ H เล็ก ก็คือยิ่งสูง เสถียรภาพยิ่งเป็นไงเอ่ย
เมื่อเข้าใจกัน
เสถียรภาพยิ่งน้อย ถูกไหมคะ งงไหมเนี่ย
เป็น
ผ่านนะ
อะไร
อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ
โควิด ยา
ใครเปิดไมค์อ่ะ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันจะล้มจริงเปล่า อ่า เห็นป่ะ กล่องสูงล้มละ แต่กล่องเตี้ยยังไม่ล้มเลยนะคะ เนื่องจากว่าเสถียรภาพของเขาเนี่ยน้อยกว่ากล่องเตี้ยนั่นเอง ฉะนั้น อันนี้ครูตองมาสรุปประเด็นที่สองก็คือ ความสูงของวัตถุ โอเคเปล่า ความสูงของวัตถุ ถ้ายิ่งสูงเสถียรภาพยิ่งน้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอภิปรายตรงนี้ก่อนเนี่ย โจทย์เขาให้อภิปราย ถ้าเราเอามือผลักกล่องที่มีความสูงแตกต่างกัน พบว่า พบว่าอะไรลูก พบว่ากล่องที่ มีความสูง มากจะเป็นยังไง
มีเสถียรภาพน้อยกว่า
จะ อ่ามีเสถียรภาพกว่าหรือจะล้มได้ง่ายกว่าก่อนละกันจะล้มได้ ง่ายกว่า กล่องที่ มีความสูง น้อยใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเรื่องเสถียรภาพข้างล่างนะแหนม ตรงนี้คือจะเป็นสรุปละ สรุปแล้วเสถียรภาพขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง ประเด็นแรกเลย
ความสูง
ความสูงอะ ความสูงของวัตถุ โดย ความสูงมากเสถียรภาพเป็นยังไง
น้อย
อ่า ปัจจัยที่สอง
น้ำหนัก
อุ๊ยเรียนไปแป๊บเดียวเองลืมแล้วหรอนี่ไงอันที่หนึ่งเราทำอะไรไป เนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ย
อ๋อจุดซีจี
พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานกว้างแคบจำได้เปล่า ความกว้างความแคบของพื้นที่ฐานแล้วก็ความสูง เนี่ยสำคัญ พื้นที่ฐานของวัตถุ โดย พื้นที่ฐาน กว้างมาก เสถียรภาพ ก็จะมาก โอเคไหมคะ สามเนี่ยก็คือ การวางตัวของวัตถุ การวางตัวของวัตถุนี่บอกไม่ได้เลยมันต้องแล้วแต่วัตถุ โอเคไหมจ๊ะ